ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง SATANG MEDIA ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ เงินเข้าแล้ว หนึ่งล้านกว่าคนทั่วประเทศ คุณจะได้รับเงินประกันรายได้สวนยางกี่บาท วันนี้มาเช็คกันนะครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะครับ กดติดตามช่อง SATANG MEDIA ไว้ สตังจะนำข่าวแจกเงินให้กับคนไทยทุกอาชีพ มาส่งให้คุณถึงหน้าจอมือถือ พิเศษก่อนใคร อยากรู้ข่าวการแจกเงินก่อนต้องกดกระดิ่งนะครับ การกดกระดิ่งจะทำให้คุณรู้ข่าวผ่านหน้าจอทันที โดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์บริการนี้ฟรี เพราะฉะนั้นแล้วกดกระดิ่ง รู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินก่อนนะครับ ล่าสุดนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ แบงค็อก อินไซต์ เขาบอกแล้วนะว่า สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ได้มีการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนกว่าราย รอรับได้เลยนะครับ ซึ่งสตางค์ได้มีเรทในการจ่ายในเรื่องของราคาประกันรายได้ยางนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ที่รองรับสิทธิ์ด้วยกันนะครับ โดยชาร์ตแรกนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยจดไม่ทันใช่ไหม ให้คุณผู้ชมเนี่ยหยุดวิดีโอแล้วถ่ายภาพจากหน้าจอไว้ว่าคุณได้เท่าไหร่นะครับ สตังค์จะเริ่มจากคนที่มีสวนยางหนึ่งไร่นะครับจำนวนเงินที่ได้รับนะครับ น้ำยางสดเนี่ยประมาณ แปดสิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ ส่วนยางก้อนถ้วยนะครับจะได้รับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทจุดสี่สิบ สตางค์ อันนี้เริ่มจากหนึ่งไร่นะครับ ลงไปถึงคนที่มีที่นะครับรองรับ สิบสอง ไร่นะครับ น้ำยางสดจะได้ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสามบาทหกสิบ สตางค์ และยางก้อนถ้วยจะได้รับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ ชาร์ตต่อมาสำหรับใครนะครับที่มีไร่รับรองสิทธิ์นะครับประมาณ สิบสาม ไร่จนถึง ยี่สิบห้า ไร่ เริ่มจาก สิบสาม ไร่นะครับ จะได้น้ำยางสดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบหกบาทสี่สิบ สตางค์ และยางก้อนถ้วย สองพันสามสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ยาวไปจนถึงคนที่มี ยี่สิบห้า ไร่นะครับ จะได้เงินน้ำยางสดประมาณ สองพันเจ็ดสิบ บาท และยางก้อนถ้วยประมาณ สามพันเก้าร้อยสิบ บาทนี้นะครับ โดยเขานะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีธกส โดยจะแบ่งจ่ายนะครับ ส่วนเจ้าของสวนร้อยละหกสิบ และส่วนของคนกรีดร้อยละสี่สิบ นี้นะครับ วิธีการเช็คมี สอง ช่องทางนะครับ อย่างแรกเนี่ยไปที่ธนาคารแล้วเช็คผ่านบัญชีธกสนะครับ หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันธกส A-Mobile เพื่อดูว่าเงินเข้ามาแล้วเท่าไหร่นะครับ และวิธีที่สองนี้นะครับก็คือเช็คผ่านเว็บไซต์นี้เลยนะครับ โดยให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์สีฟ้า เดี๋ยวสตางค์จัดทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เลือกประเภทนะครับว่าเป็นประเภทของบุคคลธรรมดา โครงการเลือกเป็นตรวจสอบประกันรายได้ระยะที่สอง จากนั้นใส่รหัสบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไป สิบสาม หลัก แล้วคุณก็คลิกเลย แล้วเขาจะบอกว่าคุณได้รับเงินเท่าไหร่บ้าง ส่วนเด็ดราคาก็จะประมาณตามนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยถ่ายรูปหน้าจอไว้ แล้วก็ลองไปเปรียบเทียบดูเนาะ อันนี้ก็คือข่าวสารการแจกเงินของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ใคร ดูอยู่จังหวัดอะไรได้เงินแล้วคอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยสตางค์ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับลองดูทั้งวันนี้นะครับเผื่อว่าเขาจะโอนให้อีกเรื่อยๆเนาะถ้าใครเข้าไปเว็บไซต์นี้แล้ว ไม่มีเงินไม่เข้าลองเช็คบัญชีธนาคารของคุณของธกสนะครับที่ใช้ลงทะเบียนเนี่ยอาจจะเข้าก่อนเว็บไซต์ก็ได้เนาะก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆที่ไม่ได้มีสวนยางสตางค์ก็กำลังตามข่าวให้นะครับอยากจะรู้ข่าวอะไรเกี่ยวกับการแจกเงินพี่น้องเกษตรกรก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวสตางค์ติดตามให้และอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia ด้วยนะครับข่าวแจกเงินของรัฐบาลดูที่นี่ satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะรู้ข่าวการแจกเงินก่อนใครถ้าคุณกดกระดิ่งนะครับและมีโอกาสได้เงินก่อนใครกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้านะครับ